พี่ Shadow ฮะ วันนี้วันคริสต์มาสนะซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้เราด้วยละ
ไม่มีหรอกน่า Milo ของแบบนั้นมันเป็นแค่เรื่องเล่าในนิทานต่างหาก
แต่แต่แต่ถ้าเชื่อมันก็อาจเกิดขึ้นได้นะ
ถ้ามีจริง เดี๋ยวคงมาเองละมั้ง
พี่ Shadow ฮะ พี่มานั่งดูดาวที่หน้าต่างหรือฮะ พี่ว่าซานตาคลอสจะมาส่งของขวัญหรือเปล่านะ
ฉันขึ้นมาดูว่า มีใครเอาของขวัญมาวางไว้ที่หน้าบ้านไม่ตั้งหากฮะ
นั่นไง พี่ก็เชื่อเรื่องซานตาคลอสเหมือนกันนี่ พี่ Shadow ขอบคุณนะ ผมดีใจที่มีพี่อยู่ด้วย ต่อให้ซานตาคลอสมาหรือไม่มา ผมก็มีพี่เป็นของขวัญแล้ว
พูดอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็รู้เอง
เห็นไหมล่ะซานตาคลอส ลุงซานต้ามาจริง ๆ ด้วย
อาจจะเป็นใครเอามาวางเฉยๆก็ได้ ก็ถ้ามันทำให้นายมีความสุข ฉันก็ยอมเชื่อก็ได้สักปีหนึ่ง
เย้ Merry Christmas ฮะ พี่ Shadow
Merry Christmas เจ้าเด็กดื้อ